สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทบทวนนะคะ การบันทึกไฟล์ PSD นะคะ หรือว่าเป็น Photoshop นั่นเอง ว่าเราควรบันทึกอย่างไรนะคะ แล้วก็บันทึกเป็นไฟล์อะไรได้บ้างนะคะ ต่อจากงานที่แล้วนะคะ ที่เราทำการตัดภาพมาแล้วเนาะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการบันทึกแล้ว เดี๋ยวจะสร้างไฟล์อีกหนึ่งไฟล์ขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นไฟล์ที่ไม่มีพื้นหลัง แล้วก็จะบอกว่าวิธีการบันทึกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำรูปแบบนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเลือกสร้างพื้นที่ที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสนะ อันนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองตัดภาพเข้าไปใส่ แบบนี้นะคะ ภาพต้นฉบับนะคะ ถ้าเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสามารถปิดไปได้เลย ไม่ต้องทำการบันทึกนะ ตอนนี้เรามีเป็นไฟล์2ไฟล์นะคะ ก็คือเป็นพื้นหลังแบบมีรูปภาพเนาะ มีสีอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงเป็นไฟล์ที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ หรือว่าเรียกว่าพื้นหลังโปร่งสีนั่นเองนะคะ โปร่งใสนะ เราก็เริ่มจากการบันทึกไฟล์อันแรกก่อนนะคะ ไปที่คำว่าไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกที่คำว่า Save As ไฟล์นะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็ Save As นะคะ จะ Save ธรรมดาก็ได้อันเนี้ย หรือจะ Save As เลยก็ได้นะ แล้วแต่เรานะคะ เราเลือกเป็น Save As เลย ไฟล์ Save As เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาหนึ่งหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราเลือกแฟ้มงานที่เราได้สร้างไว้ หรือถ้าเรายังไม่เคยสร้างแฟ้มเลย เราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะสร้างแฟ้มที่ไหนดี ให้ดูตรงนี้นะคะ This PC เนาะสำหรับเครื่องที่เป็น Windows 10 นะคะ หรือเครื่องรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ย This PC คลิกไปนะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมา มันจะมี Drive แบบนี้ เห็นไหมเนี่ย Drive C Drive D หรือ E F อย่างนี้นะคะ วิธีการก็คือ Drive C เนี่ยไม่ใช้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไว้เก็บโปรแกรมไว้เก็บอื่นๆนะ หรือว่าถ้าเครื่องเรามันเป็นแบบ error หรือต้องติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่อย่างเงี้ยนะ มันจะต้องถูกล้างนะคะ เราจะไม่ใช้ Drive นี้นะ เลือกเป็น Drive อื่นๆ เช่น Drive D D Doc นี่ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็น Drive ภายนอกแบบนี้ ก็คือเป็น Flash Drive หรือว่าเป็น External ก็ได้ Drive อีก Drive หนึ่งที่เราจะไม่ใช้ก็คือเป็น Drive ของ DVD นะคะ CD DVD เนี่ย ตรงเนี้ย จะไม่ใช้นะ ใช้ไม่ได้นะคะ อ่ะ สมมุติว่าเราจะใช้เป็น Drive D เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วทำการ สร้างแฟ้มใหม่โดยใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่ใช้ตัวนี้ทำการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆ แล้วเลื่อนลงไปที่คำว่า new เลือกคำว่าโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นโฟลเดอร์ใหม่มาให้เรา ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ ทีนี้สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อไฟล์บรรทัดแรกตรงนี้ ชื่อไฟล์ตั้งให้เหมาะสมกับงานของเราหรือว่าง่ายๆ คือให้เราเปิดหางานเจอนะ เราจำได้ว่าอันไหนนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ format ถ้าโดยพื้นฐานเลยเนี่ยเขาก็จะเลือกมาให้เราเป็นไฟล์ Photoshop ไฟล์ตรงนี้หรือว่า PSD นะคะ เป็นไฟล์ PSD ไฟล์นี้ก็คือไฟล์ที่สามารถแก้ไขได้ เปิดขึ้นมาแก้ไขได้นะ เราจะต้องบันทึกเป็นไฟล์นี้1ครั้ง เพื่อความแน่นอนเพื่อความชัวร์นะคะ บันทึกเป็นไฟล์ Photoshop เนี่ย1ครั้งก่อนเลย เพื่อ เราไม่รู้ว่างานเนี่ยจะต้องแก้ไหมหรือจะยังไงนะ บันทึกเป็นไฟล์ Photoshop ไปก่อนอ่ะสมมุติตั้งชื่อว่าตัดรูปภาพ ตัดรูปภาพปั๊บ แล้วเราก็ Photoshop แล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการเซฟเลย กดโอเค เสร็จแล้ว1ครั้ง ต่อไป เราจะต้องบันทึกแบบเอาไปใช้งานก็คือบันทึกให้เป็นไฟล์รูปภาพใช่ไหมคะ ไปที่ไฟล์เหมือนเดิม ไฟล์เหมือนเดิมนะ Save As เหมือนเดิมตรงนี้ นี่นะคะ ไฟล์แล้ว Save As เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ พร้อมกับชื่อไฟล์ที่เราตั้งไปแล้วจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ เสร็จแล้วต้องทำการเลือก เขาจะมีไฟล์มาให้เราเต็มเลย แต่ว่าไฟล์รูปภาพที่เราจะทำการบันทึกก็คือเป็นไฟล์ JPG หรือ JPEG นะคะ ซึ่งมาจาก JPEG นั่นเอง มันจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ตรงนี้ แต่ว่าให้เราเลือกเป็น JPEG อันแรกนะ อันนี้เห็นไหมมันจะมี JPEG นะคะ เป็นนามสกุลของไฟล์นะ รูปภาพนะคะ ที่เราใช้แบบทั่วไปเนาะ เราก็เลือกไปเลยว่า JPEG อันที่ 1 มันจะมี 3 อันนะ เลือกอันที่ 1 เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ชื่อไฟล์กับไฟล์ที่เป็น format ของ JPEG เนาะ แบบนี้เราก็ทำการเซฟได้เลยนะคะ กดเซฟนะ เราก็จะได้ ตรงนี้เขาถามว่า JPEG option เนาะเขาถามว่าคุณภาพให้มากที่สุดไหม มันก็จะมี low medium high แล้วก็มีmaximum มากที่สุดเนาะ แล้วแต่เราเลือก เรางานที่เรานำไปใช้นะคะ ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ maximum ได้ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องประหยัดพื้นที่อะไรอย่างนี้ก็ maximum ไป กดโอเค อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์ 2 ไฟล์และตอนนี้บันทึกได้ 2 ไฟล์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเข้าไปดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง วิธีการเนาะเราก็เข้าไปที่แฟ้มของเราเนาะ เราบันทึกทำการสร้างแฟ้มไว้ที่ Drive D Doc ใช่ไหมคะ กดเลยซ้ายมือ D Doc เราก็เมื่อกี้เราตั้งว่า new folder เราได้ 2 ไฟล์เห็นไหม อันนี้คือไฟล์ Photoshop แก้ไขได้ อันนี้คือไฟล์ JPEG นะคะ เป็นรูปภาพนำไปใช้งานได้เลย อ่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ ไฟล์ที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสแบบนี้ วิธีการเซฟเหมือนกันไหมอย่างไร บอกว่าไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเลือกเป็น format อีกรูปแบบหนึ่งไปที่ไฟล์เหมือนเดิม กด Save As นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ทำการบันทึกเป็น Photoshop เลย ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการแก้ไขมันแล้ว อยากได้เป็นแค่ไฟล์รูปภาพอย่างเดียว ก็บันทึกเป็นไฟล์รูปภาพได้เลย เข้าใจไหมคะ อ่ะ ตั้งชื่อ อ่ะ รูปภาพโปร่งใส รูปภาพโปร่งใส แล้วเลือก format ขั้นตอนสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ format ของเราจะไม่ใช่ JPG แล้ว เพราะว่า JPG เป็นรูปภาพทั่วไปใช่ไหม ถ้าเราบันทึกเป็น JPG เนี่ย ภาพที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสเนี่ย พื้นหลังมันจะกลายเป็นสีขาว ก็คือมีพื้นหลังขึ้นมา เนาะ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นถูกไหมคะ เราจะต้องเลือกเป็นไฟล์ PNG PNG ก็คือเป็นอีก format หนึ่งของไฟล์รูปภาพนั่นเองนะ เราก็เลือกเลยไฟล์ PNG เราจะได้แบบนี้นะคะ เป็นชื่อ แล้วก็เป็นนามสกุลไฟล์ PNG เสร็จแล้วเรากด Save ได้เลย กด Save กดโอเคได้เลย ทีนี้เราบันทึกไปแล้ว เราก็ไปดูซิว่าเราได้ไฟล์อะไรมา เห็นไหม อันนี้คือไฟล์ PNG นะคะ ที่เราทำการบันทึกมาใหม่เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวตอนนี้คือมันมองแบบนี้มันเหมือนว่าภาพนี้มันมีพื้นหลังอยู่ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าตอนเราเอาไปใช้ เช่นเราไปใช้ใน PowerPoint หรือใน Word อย่างเงี้ย มันจะสังเกตได้ว่าอ๋อภาพนี้มันไม่มีพื้นหลัง อาจจะทำให้ดูนะคะ วิธีการดูว่าภาพเนี่ยมันเป็นนามสกุลอะไรเนาะ เราก็ใช้เมาส์ธรรมดาเนาะชี้ไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเห็นไหม ขึ้นบอกว่าเป็นรูปแบบของ PNG นะคะอ่ะเดี๋ยวลองนำไปใช้ สมมุติว่าเราไปใช้ใน Word เปิด Word ขึ้นมา เราออกแบบให้หน้าเป็นสีดำเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ แล้วเราก็นำภาพ PNG ของเราเนี่ยเข้าไปใช้ปุ๊บ เห็นไหม ภาพของเราจะไม่มีพื้นหลังเลย เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือ PNG ส่วนภาพ JPEG ธรรมดานะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยก็สามารถดึงไปใช้งานได้เลยเหมือนกัน แบบนี้ อันนี้ก็คือนำไปใช้งานได้จริงๆเนาะ หลังจากที่เราตกแต่งและบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการบันทึกงาน นักเรียนสามารถเข้ามาทบทวนการบันทึกงานได้นะคะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาด หรืออยากจะสอบถามอะไร สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย